ครับสวัสดีครับ อยู่กับทีมงานพรมแดงนะครับคลิปนี้นะครับพาพี่น้อง มาขายทุเรียนริมทาง มาเบิ่งพ่อค้าใหม่พร้อมนะครับ นี่พี่น้องอุปกรณ์กับบ่มีอย่างเลยนะครับ ง่ายๆมีโฮมอันนึง แล้วก็หมักทุเรียนกับมีด นะครับ แค่นี้เองนะครับ นี่ครับพี่กัดกะ เลือกมองถนนซีเลนจังซี่นะครับ เบิ่งพ่อค้าใหม่เขาปอกทุเรียนบัด อันนี้สิเฮ็ดจังไดนี่
แกะใส่โฟมครับใส่แพ็ค
โอ้ขายเป็นแพ็คพร้อมนะครับ เพื่อว่าผู้เฝ้า เพื่อผู้เข้าเจ้าเฝ้าเข้าเจ้าก็ จะบ่ล่อแบบเป็นลูกนะครับเขาก็เฮ็ดเป็นแพ็คไว้พร้อม เขาเอิ้นว่าจังไดวะนี่ ปอกแป๊กบ่ หมากทุเรียนปอกแป๊ก เป็นอาชีพที่เฮ็ดง่ายอีหลีนะครับ ขายหมากทุเรียนนี่ โดยเฉพาะเข้ามาขายริมทางข้างทางนี่นะครับ นี่พี่น้อง ได้มือละหลายบันไดมือหนึ่งมือหนึ่งนี่
ประมาณแล้วแต่มือครับ3-4 พัน 4-5 พัน
3-4 พัน 4-5 พัน 7-8 พันก็ได้
เป็นบางมือครับ
แต่ว่า ทุเรียนก็อาจสิสุกบ่ทันนะครับ มือนี้ก็ได้มาจากเข่งมือนี่
เพียงเดียวครับ
เข่งเดียว คันเบิดนี่ได้หลายบันไดเข่งหนึงนี่
ประมาณ 3,000 กว่า 4,000
3,000 กว่าบาท 4,000 เพราะว่าเขาขายแค่120 บาทนะครับ ขายแค่120 บาท โอ้สวยดีเนาะหมากหน่อยอยู่เด้ครับแต่ว่า หมากน้อยแต่ว่าหมองกินมันหลายครับนี่ หมากน้อยเม็ดมันก็น้อยตามภูมันก็หลาย โอ้เขาท่าเขาท่า เพราะว่าขันหมากละโลนี่ครับคือจังอยู่เทิงแต่สั่ง หมากละโลนี่ก็ซื้อง่ายขายคล่องปานยังนี่ครับ เนี่ย ขายริมทางตรงแบบนี้นะครับ เพราะว่าบางคนก็ซื้อไปฝากลูกฝากหลานซื้อๆนะครับมันแพงนะครับกินหลายบ่ได้มันแพง กะซื้อจักหมากสองหมาก เขาทาอุปกรณ์กะแทบบ่มีหยังเลย กล่องโฟม มันมีไส้บอกว่าไส้หยังนี่กล่องโฟมนี่
ไม่รู้เหมือนกันครับกะขนาดแล้ว
เพื่อมือใหม่ เบิ่งยังไงวะโอ้นี่เด้
มีสองไส้ครับอยู่นี่
18.5 คูณ 18.5 นี่นะครับ
หลายรุ่นหลายขนาดจะเป็นผืนเล็กผืนใหญ่
อ๋อแล้วก็มาแบ่งเครื่องออก นี่ครับ กล่องโฟมกับเข่าแต่ว่ามาแบ่งเครื่องออกโอ้สลัดเฮ็ดแต่วะ <laughs> เขาท่า
แต่เขาซื้อแบบนี้ไหมมันจะได้หน่อยนะครับ
โอ้กันแบบสั้นเดียว
ครับ
เพื่อผู้ลางคนอยากปิดฝากับมีเนาะ
แม่นครับ
โอ้เขาท่า 18.5 กะซ้ำเข่ากล้อง โอ้ซ้ำกล้องผัดไทยพุ่นเด้เขากล้องสิบ่ใหญ่ปานนี้นะครับ ประมาณกล้องผัดไทย นี่เป็นแพ็คพร้อม เป็นแพ็คเขากะ คำนวณจากเป็นลูก นะครับ คือสั่งลูกแล้วค่อยมาแกะเป็นแพ็ค เท่าใดล่ะ เท่าใดซองลูกนี่
299ครับ299
299เข้าท่า แต่ว่าท้ายรถนี่ควรจะหาใหม่มาห้องแน่นะครับอันนี้ เพิ่นเอาแบบนี้เลยนะครับ มา นี่ครับมันง่ายอีหลีเด้พี่น้องอาชีพนี่สิแนะนำเลย นะครับเบิ้งพ่อค้าแต่งตัวมาขายรถ นี่ไม่ได้มีหยังเนาะ โต๊ะเตียงก็บ่ต้องมีนี่วางท้ายรถป้ายก็บ่ต้องเขียนใหญ่เขียนหยังดอกน้อยๆนี่ละ นะครับ คู่แข่งก็บ่ต้องย่านนะครับเพราะว่าเฮาใส่หมักทุเรียนปอกแปกนี่เฮาบ่ต้องย่านคู่แข่ง อิหยังทั้งนั้นนะครับทุเรียนเฮามันได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ร้านใหญ่เขาจะเอาหมากใหญ่ๆมานะครับ ซื้อมาแต่ไสเดี๋ยวนี้อันนี้
เลยครับ
แผ่นซีนนี่
อยู่ ร้านทางในนะครับ
เป็นร้านเดียวกันกับกล่องโฟมนี่บ่
ครับผม
โอ้ จักบาทแล้วนี่
นี่ผมไม่ได้ไปซื้อเองครับวันนี้บ่แพงหรอก
โอ้แผ่นซีน นี่ครับ โอ้ขนาดผู้ชายเฮ็ดได้นี่ โอ้งามวะ นี่พี่น้อง ขอท่าขอท่า299 บาท นี่ครับ เอาว่านี่ ว่างยังไงล่ะ เอียงอยู่บ่ เดี๋ยวเปลือกมันมาห้อง นี่
เรียบร้อยครับผม
โอ้ กันเป็นผมเป็นลูกค้าก็ต้องเอาเป็นแพ็คไปแล้วครับ เพราะว่ามันเห็นเนื้อเลยเด้เป็นแพ็คนี่ขอจิ้มมึงยังน้อยกับที่ได้อยู่หนนะ นี่ครับ เขาท่าพ่อพี่น้องนะครับอาชีพ นะครับที่แนะนำมือนี้ ขายทุเรียนริมทาง120 บาท แต่ว่าตอนนี้ทุเรียนนี่จะอยู่ที่150 140 150นะครับ แต่ว่าเขาได้เป็นทุเรียน ใส่น้อยๆนี่มันจะราคาบ่แพง เขาก็สามารถขายบ่แพงได้นะครับ ใช้ให้ฟังน้ำแน่ จังไหนปะ
อัน นี้คือซุปนิ่มครับ
บุบบุบ โอ้สุกนิ่มเขาก็เอามาแพ็คนี่แหละเนาะเพราะว่าผู้เฒ่าไก่มานี่ต้องมักสุกนิ่มนี่แหละ เวลาคำนวณเด้บัดนี้เฮ็ดจังไดอันนี้2 โลครึ่ง กดเป็นขีดไปบ่
ครับผมก็คือเขาสั่งอันนี้แหละแต่เขาเฮ็ดเป็นแพ็คซื่อ
โอ้ ก็คือ
ครับผม
25 ขีด25 คูณ 12
ครับ
25 คูณ 12นี่นะครับเดี๋ยวเบิ่งวิธีการแกะ
นี้เราจะทำแพ็คใหญ่ไว้สักสอง
บ่เกินเที่ยงก็ได้เมื่อแล้วนี่คันทุเรียนมีซ้ำนี่ เอาเลยจวดจวด สำหรับผู้ปอกว่าเป็นนี่ย่ำกรีดนี่ต้องเบิ่งจังได
นี่เบิ้ง
เออเอามาหันพี่น้องเขาจะเบิ่งดู
ตามร่องซะก่อนครับที่แรก
เดี๋ยว ใส่
เขาต้องเอาตามร่องซะก่อน
โอ้อันนี้เม็ดมันจีปุ้งปุ้งออกเขาเอาระวางร่องมัน
ครับ แมน เอาร่องซะก่อน ต้องเบิ้งร่องซะก่อน
แลนร่องก่อน
ครับผม บัดเขาสิเอาเม็ดเขาก็จังมาเฮ็ด
โอ้คอยแต่งเปลือกมันออก
เขาจะเอาลงเลิก ต้องเอาบางๆครับ
โอ้แล้วก็กาดกรีดมองกลางปุ้งปุ้งมันเลย
ครับผม
โอ้ เห็นอยู่ใน Facebook เขากรีดทุเรียนกินเองมาขึ้นเละเทะมุนเนี่ย นี่นะครับว่าได้ยากตัวนี้พี่น้อง นี่ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับที่มองหาอาชีพนะครับช่วงโควิดจังซี่นะครับ หลายๆอาชีพก็ได้หยุดนะครับได้หยุดงาน พวกร้านอาหารพวกหยังจังซี่นะครับได้หยุดหลายอย่าง นะครับ หากินบ่คล่องเฮาก็มาลอง นะครับอาชีพใหม่ๆได้นะครับ นี่นะครับ จังพ่อค้าทุเรียนนี่ก็ มาจากเกาหลีนะครับนี่ เป็นบ่าวเกาหลีนะครับมาขายทุเรียนนี่นะครับ นี่นะครับ แต่ก่อนเฮ็ดงานหยังขับรถบ่ ขับรถส่งของ นี่นะครับ จากขับรถส่งของก็มาขายทุเรียนก็ยังได้นะครับ ผู้ใดก็ขายได้เนาะ ว่าแต่ หาข้อมูลเนี่ยจักหน่อยนะครับ ความยากมันก็สิอยู่ที่หม่องเฮาเอาทุเรียนนี่แหละ นะครับพี่น้องก็หาหม่อง ใหม่ๆก็ให้เอากับพ่อค้าที่เขาเจ้าขายเก่งแล้วนะครับราคาอาจจะสูงแหน่จักหน่อยแต่ว่า เขาเจ้าคัดให้นะครับ เฮาก็มาลองขายเบิ่งนะครับคันเฮาเก่งแล้วเฮาก็ค่อยไปเคาะ ตามโรงรับซื้อนะครับ ตามตลาดขายส่งก็ค่อยไปเคาะเอานะครับ แต่ว่าใหม่ๆนี่เฮาก็รับมาจากพ่อค้าที่เขาเจ้าขายอยู่แล้ว ครับอยู่นี่ขายส่งนำบ่
ช่วงนี้ไม่ได้ขายครับ
ก็แล้วแต่ช่วงทุเรียนหลายทุเรียนหน่อย
ครับผม
โอ้ คันขายใหม่ๆก็ไปแบ่งพ่อค้าเขาเจ้านี่แหละมาขาย เพราะว่าส่วนใหญ่พ่อค้าเขาเจ้าสิคัดเป็นครับเขาเจ้าคัดมาแล้ว กำไรอาจจะหน่อยแต่ว่า หน่อยก็หลายคือเก่าเด้ทุเรียนนี่พี่น้อง โอ้เขาท่าแพ็คที่2กำลังสีเรียบร้อย ก็ฝากคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องนะครับ